สวัสดีครับ 24YOU สกูตเตอร์ไฟฟ้ากลับมาอีกครั้งนะครับ ก็อยู่ในช่วงของโหมดของการรีวิวสินค้า เช่นเดิมครับ ก็จะเป็นรีวิวเจ้าตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือ SEALUP PYTRON P10 รุ่นใหญ่ของเรานี่เอง ตัวนี้จะเป็นสกูตเตอร์สายมีที่นั่งนะครับ ก็จะเป็นของแบรนด์ SEALUP นะครับ แล้วก็จะเป็นอยู่ในไซส์คือ King Size หรือไซส์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เทียบเท่ากับรุ่นปัจจุบันก็คือ SEALUP Q23 สังเกตว่า body และ frame เนี่ยจะใกล้เคียงกันมากๆนะครับ แต่ว่า P10 เนี่ยจะเป็นรุ่นของปี 2024 นะครับ ที่มีการปรับอัปเกรดหลายๆอย่างขึ้นมานะครับ ปรับอัปเกรดอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคครับ มาว่ากันที่เรื่องของสเปคของตัวรถกันครับ ตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นตัวของ King Size หรือตัวไซส์ใหญ่สุดเนี่ย แน่นอนครับว่า Body Frame ก็เป็น Body Frame ที่ใหญ่ที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับมอเตอร์หลังนะครับ ขับหลังเนาะ มอเตอร์อยู่ที่ 1,000 วัตต์ 48 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 28.6 แอมป์ ก็เป็นแบตเตอรี่ sizing ที่ใหญ่ที่สุดของ SEALUP ที่ทำมานะครับ ณ ตอนนี้เนาะ แบตเตอรี่อยู่ใต้นี้เลยนะครับ ก็เป็นไซส์ใหญ่สุดนะครับ ตัวล้อนะครับ เป็นล้อขนาด 11 นิ้ว เป็นยาง tubeless นะครับ แล้วก็เป็นยางออฟโรดนะครับ เป็นดอกข้าวโพดอย่างนี้เลยครับ ก็แน่นอนครับ ตามสไตล์ SEALUP สไตล์ของล้ออย่างเงี้ยก็เหมาะกับทางทุกรูปแบบนะครับ แล้วก็ขับขี่ก็นิ่งเสถียรด้วย หน้ายางก็กว้างด้วยนะครับ ตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟคู่หน้านะครับ ไฟ LED เช่นเดิมนะครับ ก็ตัวไซส์ใหญ่เนี่ยก็จะให้ไฟมาเป็นคู่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันครับ ก็เป็นไฟหลังนะครับ เป็นไฟ LED เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้กระพริบแบบนี้เลยนะครับ แน่นอนครับว่าถ้าเป็น sizing ตัวรถตัวใหญ่ ตั้งแต่สมัย Q23 แล้วของทางร้านเฉพาะทางร้าน 24YOU เท่านั้นนะครับ เราจะมีการติดตั้งไฟเลี้ยวซ้ายขวาด้านหลังให้เป็นพิเศษเลยนะครับ สังเกตคืออยู่ตรงจุดมุมนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้นะครับ ซ้ายและขวาอันนี้ติดตั้งมาให้โดยเฉพาะของทาง 24YOU ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเช่นเดิมนะครับ ตัวไฟ LED ข้างๆ เป็นแบบใหม่เป็น Generation ของปี 2024 นะครับ ก็คือจะเป็นไฟทิ้ว RGB นะครับ สลับสีแต่ว่าเมื่อก่อนจะกระพริบไปกระพริบมาเนาะ แต่นี้จะค่อยๆไหลมาเหมือนน้ำตกเนาะ ค่อยๆไหลไปไหลไปแบบนี้นะครับ จะเป็นของปีใหม่เป็นแบบนี้เลยนะครับ แตกต่างจากตัวก่อนๆเนาะ เช่นเดิมครับ ก็คือตัวเบาะติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ เบาะก็ปรับระดับความสูงได้3ระดับเหมือนทุกๆตัวของ SEALUP นะครับ ตัวเบาะมีแกนโช้คให้เช่นกันครับ จะมีรูปแบบนี้เลยนะครับผมรองรับในส่วนของการที่เวลาเจอทางที่แข็งๆไม่เรียบเนี่ยตัวโช้คของตัวแกนเบาะก็จะ absorb ได้นะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยโช้คที่ให้มากับตัวรถเนี่ยครับที่สำคัญของปีนี้เลยของ P10 ก็คือเป็นโช้คน้ำมันรูปแบบนี้เลยครับ ซึ่งแน่นอนเปรียบเทียบกับ Q23 เนี่ยจะเป็นยังเป็นโช้คสปริงอยู่ ตัวนี้เป็นโช้คน้ำมันแล้วครับก็นิ่มนวลขึ้นนะครับ ก็ไปทดสอบมาแล้วก็ดีขึ้นจริงๆนะครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะมีโช้คสปริงคู่หลังเหมือนเดิมครับ ก็แน่นอนครับว่ามีโช้คสปริงคู่หลัง มีแกนโช้คเบาะตรงนี้นะครับ แน่นอนเวลาลูกค้าขับขี่ทางที่ไม่เรียบหรือทางที่ขรุขระ มันก็จะ absorb ได้นะครับรองรับแรงกระแทกได้ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอยิ่งเป็น body size ใหญ่นะครับ หน้ายางกว้างนะครับ โช้คน้ำมัน โช้คหลังคู่ โช้คตรงสปริงตรงเบาะ ลูกค้าจะไม่ feel ว่ามันแข็งเลยนะครับ ก็คือให้การขับขี่ที่นุ่มนวลมากๆ โอเคครับ จุดสังเกตเห็นไหมครับว่านี้จะมีการดีไซน์ตัวกล่องขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ที่มีการโยกย้ายในส่วนของชุดไฟฟ้านะครับ ที่จากด้านใต้นะครับบางส่วนหลายๆส่วนเนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะครับ 1 เพื่อระบายความร้อนได้ดีครับ 2 คือเรื่องของการกันน้ำได้ดีขึ้นนะครับ ก็จะมาจากเฉพาะของตัวซีรีส์ P10 ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็จะย้ายไปอยู่จุดตรงนี้เลยนะตัว 48 โวลต์ของ SEALUP ปัจจุบันนะครับของทางร้านเนี่ย จะมีเป็นลักษณะคีย์การ์ดนะครับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพียงแค่แตะเปิดหรือแตะปิดในเรื่องของระบบความปลอดภัยด้วยนะครับ ซึ่งถ้าแตะเนี่ยแตะบริเวณตรงของแผงชุดควบคุมตรงจุดนี้ก็จะมีการเปิดของระบบควบคุมเรื่องของความปลอดภัยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยหากดับรถ แล้วมีช่วงดีหน่วง delay หนึ่งแล้วมีคนมากระแทกตัวรถ หรือมีการเคลื่อนย้ายรถรถก็จะมีสัญญาณการขโมยนะครับ แล้วก็ตัวของมอเตอร์หลังก็จะมีการล็อกไม่สามารถขยับได้นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยคีย์การ์ดนะครับ แตะเท่ๆแบบนี้เลย ตัวรถนะครับมาพร้อมกับระบบเบรกดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ให้ความขับขี่ในการมั่นใจเหมือนเดิมเช่นเดิมนะครับเบรกหน้าเบรกหลังกำเบรกแบบนี้เอาอยู่แน่นอนนะซึ่งเวลากดเบรกแล้วจะเบรกหน้าเบรกหลังก็มีไฟกระพริบให้สัญญาณแบบนี้เช่นเดียวกันนะเหมือนเช่นเคยครับสไตล์ SEALUP ตัวของแฮนด์สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับเนี่ยครับปรับตามระยะที่ลูกค้าชอบหรือต้องการได้เลยนะครับเนี่ยสูงต่ำตามสรีระร่างกายที่ลูกค้าขับขี่ได้เลยนะครับ แล้วก็ล็อก ประมาณนี้เลย P10 นะครับ ตัวรถเนี่ยมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 28.6 แอมป์นะครับ ซึ่งมีผลทำให้ระยะทางเนี่ยทำได้สูงสุดอยู่ราวๆนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ 90-100 กิโล แต่ถ้าผมแจ้งก็คือประมาณ 80-100 กิโลนะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับการขับขี่ของลูกค้านะครับ น้ำหนักที่กดลงไปนะครับ ซึ่งด้วยที่ว่าแบตเตอรี่มันลูกใหญ่ครับ ระยะทางก็ได้เยอะอยู่แล้วนะครับ ได้ถึงเกือบ100 กิโลเลยนะครับ ความเร็วนะครับ ความเร็วตัวนี้ทางโรงงานเคลมอยู่ที่ 50-55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ครับ ในส่วนของตัวโซนของหน้าจอหรือแผง display นะครับ ก็จะมีเป็นแผงจอกลางนะครับ เป็นรุ่นปัจจุบันเลยนะครับ ก็มีโชว์ทั้งเรื่องของ speed เนาะ ความเร็วระยะทางรวมเปลี่ยนเกียร์ สถานะตัวไฟหน้าไฟหลังนะครับ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวเนาะ จะขึ้นแบบนี้ให้เลยนะครับ รวมถึงตัวของสถานะแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีการขึ้นให้ว่าแบตเหลือเท่าไหร่ยังไงเนาะ การขับขี่ก็ง่ายๆครับ เหมือนเดิมคือมีการกดตรงของนิ้วโป้งฝั่งขวามือครับ กดลงไป นี่เกียร์3เนี่ยกดลงไปครับแบบนี้เลยก็เป็นการโชว์ความเร็วสูงสุดนะครับอย่างเงี้ยเกียร์3เนี่ยตอนนี้เขา maximum ให้อยู่ประมาณ50 กลางๆนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็สามารถกดเบรกได้เลยนะครับก็เป็นการหยุดทุกๆการกดเบรกเนี่ยนอกเหนือจากการทำงานของดิสเบรกแล้วเนี่ยครับก็จะมีการทำงานของตัวอิเล็กทรอนิกส์เบรกด้วยนะครับเพียงแต่เบาๆเนี่ยตัวไฟเบรกก็แสดงขึ้นมารวมถึงการที่ตัวกำลังของมอเตอร์ก็จะตัดออกไปโอเคครับมาว่ากันที่ขนาดของตัวรถกันหน่อยนะครับ ก็ลองวัดขนาดดู dimension ของตัวรถก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็น dimension ของตัวรถที่ค่อนข้างขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นไซส์รถเก๋งหรือไซส์รถที่ด้านหลังมีที่เก็บสัมภาระไม่เยอะมากเนี่ยอาจจะต้องคำนึงพิจารณาข้อนี้ด้วยนะครับ อย่างหนึ่งหรือว่าถ้าเป็นรถที่เล็กแต่ว่าสามารถพับเบาะได้ก็ยังไปได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นรถ SUV ใหญ่ๆเนี่ยครับหรือรถกระบะนี่โอเคหมดปัญหาแน่นอน สามารถนำพาของตัวรถนี้ไปที่ไหนก็ได้นะครับ ส่วนน้ำหนักตัวรถนะครับอยู่ที่ประมาณ 33 กิโลกรัมนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่าเป็น sizing ที่น้ำหนักตัวรถใหญ่ตาม sizing อยู่แล้วครับคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่น้ำหนักจะเยอะนิดนึงนะครับถ้าถามว่าในกรณีที่เคลื่อนย้ายเนี่ยผู้ชายอย่างผมเนี่ยยกคนเดียวได้ไหมยกได้แต่ถามว่าหนักไหมก็หนักประมาณหนึ่งเลยนะครับผู้หญิงอาจจะตึงมือเกินไปอาจต้องใช้คนประมาณ2คนนะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะ save หลังด้วยนะครับก็ด้วยความที่ว่าแบตเตอรี่มันลูกใหญ่ครับมัน 28.6 แอมป์ก็ทำให้มีผลต่อให้เรื่องของน้ำหนักตัวรถที่เยอะขึ้นอยู่แล้วครับรวมถึงตัวเฟรมที่ใหญ่ด้วยนะก็จบในส่วนของเรื่องของสเปคไปแล้วนะครับก็ตัวสเปคของ P10 เนี่ยจุดสังเกตคือ แทบจะไม่ต่างกับตัว Q23 ในส่วนของตัวเลขเนาะแต่ว่าต้องบอกว่าในจุดที่อัปเกรดมาไม่ว่าจะเป็นกล่องควบคุมตัวปี 2024 นะครับแล้วก็ในส่วนของโช้คนะครับที่เป็นโช้คนักคู่หน้าน้ำมันนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนตำแหน่งของเรื่องของกล่องควบคุม หรือชุดเดินสายไฟต่างๆที่ให้มาอยู่ตรงกล่องข้างหลัง ส่วนต่างๆเนี้ยเป็นการอัปเกรดจากพัฒนาจากจุด Q3 ขึ้นมานะครับในแต่ละด้านแล้วก็เอาไปใช้งานได้จริงนะครับยังไงเนี่ยจะไป test แล้วขับให้ดูนะครับว่า on the road แล้วเนี่ยเป็นยังไงเช่นเดิมครับเดี๋ยวไปเจอกัน ครับนี่เราก็อยู่กับเจ้าตัวของเจ้า SEALUP PYTRON P10 เจ้าตัว P10 เนี่ยมาพร้อมกับมอเตอร์ 1,000 วัตต์ 48 โวลต์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ลูกใหญ่เช่นเดิมอยู่ที่ 28.6 แอมป์นะครับ นั่นหมายความว่าเขาจะทำระยะทางสูงสุดได้เนี่ย 80-100 กิโล ส่วนด้วยมอเตอร์ 1,000 วัตต์ 48 โวลต์เนี่ยความเร็วก็อยู่ราวๆประมาณ 50-55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เป็นการเคลมความเร็วจากทางโรงงานนะครับ ตัวนี้มากับล้อขนาด 11 นิ้วเป็นล้อออฟโรดนะครับ เป็นยาง tubeless นะเหมือนยางรถยนต์เลยไม่มียางในนะครับ ก็สามารถเติมลมยางได้นะครับ แล้วก็เป็นยางออฟโรดก็พาไปได้หลากหลายเส้นทางนะครับ ทางขรุขระทางไม่เรียบอะไรเงี้ยครับ ก็ยังไปได้สบายๆนะครับด้วยดอกยางแบบนี้เลย ตัวรถมาพร้อมกับดิสเบรกหน้าหลังนะครับ นี่เบรกซ้ายเบรกขวาแบบนี้เนาะ เพราะนั้นเนี่ยทำให้การเบรกเต็มไปด้วยความมั่นใจ เจ้าตัวของ P10 นะครับมาพร้อมกับไฟคู่หน้าแบบนี้เลยเนาะอันนี้ผมขนาดอยู่ช่วงแดดเย็นๆนะก็จะเห็นไฟที่ส่องสว่างไปทางกล้องด้านหน้านะครับชัดเจนนะครับเป็นไฟ LED คู่หน้าแบบนี้นะครับแบบนี้เลย ไฟคู่ลูกค้าบางคนชอบแต่งมีไฟแต่งเพิ่มได้นะครับสำหรับของทางร้านเรามีไฟสปอตไลท์คู่หน้าแต่งเพิ่มได้นะครับเดี๋ยวอาจจะให้น้อง insert ภาพขึ้นมาให้ดูเป็นแบบไหนนะครับ เจ้าตัว P10 นะครับมาพร้อมกับโช้ค สปริงคู่หลังนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยที่ผมขยมเนี่ยสปริงเนาะนี่ให้ตัวได้ดีมากขึ้นเนินปั้งปัง เห็นไหมครับว่าการให้ตัวดีและแน่นอนครับเจ้าตัว P10 ที่มาที่เหนือกว่า Q23 ของปีที่แล้วคือรอบนี้มีการติดตั้งโช้ค น้ำมันนะครับคู่หน้ามาให้แล้วนั่นหมายความว่าการให้ตัวดีกว่าถ้าเทียบกับ Q23 เนี่ยผมลองขยมให้ดู นี่ครับเห็นไหมช่วงให้ตัวทั้งหน้าทั้งหลังโดยเฉพาะหลังเนี่ยเห็นไหมให้ตัวผมขยมให้ดูเลย นะครับทำให้เห็นว่าการให้ตัวของโช้คหลังแล้วก็โช้คน้ำมันคู่หน้าให้ตัวได้ดีเดี๋ยวผมจะลองขับนะครับเนี่ยครับตรงๆเกียร์3อัดตรงๆเลยนะครับแล้วก็จะผ่านเนินลูกระนาดดูครับผมไม่เบรกนะ ปุ้งปุ้ง คือมีช่วงให้ตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันมีตัวให้ตัวของตัวโช้คหน้าโช้คหลังเนี่ยครับไปสบายๆเลยนะครับไม่ต้องโอเลยแล้วที่ผมส่งเกียร์3มาแรงพุ่งเนี่ยกดมาปุ๊บ อย่างนี้ <laughs> ล้อยกอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คือจะได้เห็นว่า โช้คให้ตัวดีนะครับกดแรงเนี่ยเบอร์3มาเนี่ยผมกดแล้วพุ่งมาอย่างนี้เลย ตึงๆโอเคก็ถือว่าเป็นการทดสอบตัวของโช้คหน้าโช้คหลังนะครับให้เห็นชัดๆเลยแล้วก็แน่นอนครับว่าลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยกับสิ่งที่เวลาเจอทางลูกรังครับไปได้เลยอย่างนี้เลยนะครับไปได้เลยไปได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลเลยผมจะทำการทดสอบให้ดูครับว่าโอเคผมขับไปด้วยความเร็วขึ้นไปเรื่อยแล้วเบรกกระทันหันนะครับว่าระยะมันได้ไหมแล้วก็เบรกดีไหมนะครับ ไป เกียร์3ขึ้นไป 2 23 30จาก30กลางๆนะครับเบรก ลากนิดหน่อยนะครับ จะเห็นว่าเบรกหน้าและเบรกหลังเบรกลงลึกหน่อย ระยะที่มันเลยมาไม่ไกลมากนะครับเบรกดิสเบรกหน้าหลังเอาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าใช้แล้วก็รู้สึกสบายใจหายห่วงได้นะครับแต่ก็ไม่แนะนำว่าต้องขับเร็วแบบนี้นะครับแต่ว่าให้รู้ว่าระยะเบรกที่เราเวลาใช้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจำเป็นฉุกเฉินเนี่ยก็ถือว่าเอาอยู่นะครับเดี๋ยวจะมาพับเจ้าตัวของ P10 ให้ดูนะครับว่าพับแล้วเป็นแบบไหนแล้วกางยังไง ครับเสร็จเรียบร้อยเอาขาตั้งขึ้น แล้วก็ขึ้นคร่อมได้เลยลูกค้าก็เปิดตัวรถแล้วก็เดินทางไปตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยครับโอเคครับหลังจากที่เราไปขับ test กันเรียบร้อยนะครับก็เข้าสู่บทสรุปเนาะของเจ้าตัว P10 นะครับก็คงต้องแนะนำว่ามันเป็นตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าไซส์ใหญ่ที่มันก็ครอบคลุมการใช้งานตั้งแต่เริ่มต้นยันคนที่ต้องการ performance หรือการขับขี่ที่ไกลๆหรือต้องการการขับขี่ที่นุ่มนวลนะครับเพราะว่ามันสุดมันท็อปสุดแล้วครับมันสุดตารางมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ที่มัน 28.6 แอมป์เนาะแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับวิ่งได้ไกลนะครับมอเตอร์ก็ให้มาที่ 48 โวลต์ 1,000 วัตต์ก็ถามว่ามันก็เป็นสุดที่สุดของตัวของ SEALUP แล้วนะครับซึ่งตัวมอเตอร์ที่แรงนะครับกับรถที่ใหญ่เนี่ยออกตัวเนี่ยไม่ได้ปรู๊ดปร๊าดขนาดนั้นแต่ว่าออกตัวเร็วกว่าตัว 400 วัตต์อยู่แล้วครับซึ่งมีผลทำให้การขับขี่เนี่ยมีแรงผลักดีนะครับมีผลต่อให้แรงปลายที่ดีเช่นเดียวกันนะครับยางออฟโรดนะครับไหนยางพวกนี้ เป็นยางที่เหมาะกับการขับขี่ได้ทุกสภาพถนนอยู่แล้ว ตัวนี้ไฟหน้านะครับก็มีไฟหน้าคู่มาให้นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวของไฟ LED ข้างๆเป็นทิวแบบนี้เป็น RGB นะครับสับไปสับมาก็เป็นตัวรุ่นใหม่แล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วรวมถึงกล่องควบคุมต่างๆเนี่ยก็เป็นรุ่นใหม่หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในความเป็นตัวของสกูตเตอร์ไฟฟ้าสายที่นั่งตัวนี้สุดตารางที่มันจะทำได้แล้วนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยข้อจำกัดก็ต้องบอกตามตรงครับว่าพอมันเป็นไซส์ใหญ่เนี่ยน้ำหนักตัวรถค่อนข้างเยอะหน่อยอยู่ประมาณ33กิโลถ้าลูกค้ารับตรงจุดนี้ได้ในการเคลื่อนย้ายแล้วเคลื่อนย้ายตัวน้ำหนัก33กิโลนี้ได้โอเคเลยครับถือว่าเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็ในขนาดของ dimension ที่อยู่ประมาณ 1.36 หรือเมตร36เซนติเมตรถือว่าเป็นสกูตเตอร์ที่มีขนาดค่อนข้างยาวนะครับด้วยความที่ว่ามันเป็น dimension big size เนาะก็ถ้าหลักๆที่ผมจะให้ข้อพิจารณาคือเรื่องของขนาดของตัวรถแล้วก็น้ำหนักของตัวรถถ้าลูกค้าผ่าน2จุดนี้ได้คิดว่าสามารถเคลื่อนย้ายได้ผ่านจุดนี้ได้เป็นสกูตเตอร์แบบมีที่นั่งที่ลูกค้าเอาไปใช้โจทย์ไหนก็ไปได้หมดครับจะออกทริปจะท่องเที่ยวจะใช้ที่บ้านติดบ้านเอาไว้ไปซื้อแกงซื้อเซเว่นอะไรก็แล้วแต่ครับไปได้หมดทุกอย่างเลยเป็นสกูตเตอร์ที่อีกตัวหนึ่งที่ทาง 24YOU แนะนำแล้วก็เป็นตัวรุ่นใหม่ที่สายออฟโรดที่ลูกค้านิยมเช่นเดียวกันนะครับตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับมีการรับประกัน 1 ปีนะครับรับประกันในส่วนของตัวรถระบบไฟมอเตอร์แบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 1 ปีที่ชาร์จ 6 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าสบายใจหายห่วงได้หากติดขัดในการที่นำสกูตเตอร์ไฟฟ้านำไปใช้ก็นำกลับมาให้ทางทีมงานเราดูแลนะครับเรามีทีมช่างนะครับคอยดูแลนะครับแล้วก็รวมถึงการสต็อกอะไหล่นะครับของรถทั้งหมดเนี่ยครับไว้บริการหลังการขายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อกระทาง 24YOU ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามก็สบายใจหายห่วงได้เลยนะครับก็ขอฝากกับเจ้าตัวของ P10 นี้ไว้นะครับสนใจก็สามารถที่ติดต่อในส่วนของ ช่องทางติดต่อ LINE แอด Facebook อะไรก็แล้วแต่หรือเบอร์โทรสอบถามเข้ามาโดยตรงได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ 24YOU สกูตเตอร์ไฟฟ้าสวัสดีครับ